ว้าว ไม่รู้มาก่อนเลยว่าโลกใต้ทะเลจะสวยงามขนาดนี้ สวยเหลือเกิน เอ้า อะไรอะ มันฝรั่งทอดหมดแล้วเหรอ ได้ยังไงกัน หนูหิวอะ โอ้ มาจัด challenge ทำอาหารกันเถอะ และนี่คือแบบทดสอบแรกของทุกคน อะไรนะ ยังไม่เข้าใจเลย เอาล่ะ ทีมทะเลก็น่าสนใจ มีพื้นที่สำหรับจินตนาการ เราจะทำเค้กสายรุ้งให้ไมลี่ จากเค้กหลากสีหลายชั้น สิ่งสำคัญคือต้องมีครีมชีสทุกชั้น ต้องบีบเยอะๆ เพื่อทำให้เค้กชุ่มฉ่ำและอร่อยยิ่งขึ้น โอ้ใช่แล้ว สมบูรณ์แบบ จากนั้นก็เพิ่ม ส่วนผสมที่มีรสหวานลงในครีม และโบล่าใช่ เด็กน้อยของเราต้องถูกใจครีมเบอร์รี่แน่นอน มันมีสีฟ้าเหมือนน้ำทะเล และจากนั้นก็เกลี่ยให้เรียบ และต่อไปวาดสาหร่ายหยักๆที่สวยงาม ได้เวลาของคุกกี้ ใส่ลงไปแล้วก็ปั่นให้ละเอียด โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้น คุณย่าช่วยด้วย โอ้ใจเย็นๆนะจ๊ะเชฟ ทุกอย่างเรียบร้อยดี หายใจลึกๆ ใช่แล้ว มันเกิดขึ้นได้เหมือนกัน เอาล่ะ ถึงเวลาที่ย่าต้องเตรียมอาหารแสนอร่อยให้กับหนูน้อยแล้ว ก่อนอื่น ย่าจะทำกระดองเต่าจากเปลือกแตงโม และไข่มุกด้วย และจากนั้นก็เพิ่มองุ่นและก็ผลเบอร์รี่เยอะๆ เยี่ยมมาก และมีบลูเบอร์รี่ก็ไม่เสียหาย จากนั้นครึ่งที่เหลือย่าจะแกะสลัก อ่า เท่านี้เต่าของเราก็พร้อมแล้ว มีขาไว้ว่ายน้ำ เสร็จแล้วล่ะจ้า เต่าทะเลของย่า โอ้คุณย่า อัจฉริยะไปเลย ก็ได้ก็ได้ ย่าพูดถูก ผมต้องเริ่มเหมือนกัน เอาล่ะ ผมจะทำหมากฝรั่งให้น้องสาว ก่อนอื่นต้องกินสักหน่อย มันหวานจัง อืม ต้องเคี้ยวให้เข้ากัน และจากนั้นเอาออกมา และปั้นให้เป็นสิ่งที่เราต้องการ อีกนิดหน่อยอีกนิดหน่อยเดี๋ยวจะได้เห็นแล้ว โอ้พระเจ้า อย่าแหยงที่สุดเลย ก็แล้วแต่ฮะ ตอนนี้ผมจะปั้นปลาหมึกยักษ์สุดเท่จากหมากฝรั่ง โอ้เหนื่อยนิดหน่อยแล้ว และจากนั้นก็เพิ่มผงหมักฝรั่งด้วย ต้องเป็นสีฟ้า สวยเหลือเกิน ผมทำเสร็จแล้วล่ะ คุณย่า โอ้ยนั่นมันสัตว์ประหลาดน้ำลาย เชฟ ทำให้ย่ากลัวงั้นเหรอ โอ้ย่าจะเป็นลม โอ้คุณย่าน่าสงสาร นี่แค่หัวฉลามเอง เอาหัวฉลามที่เค้กเท่านี้ก็ลองได้แล้วคุณย่าฮะ ใช่แล้วจ้ะใช่แล้วกินให้อร่อย ว้าวเค้กสวยจังเลย อ้าฉลาม โอ้ มันคือครีม อะไรกันเนี่ย ฉลามก็เป็นของขวัญสุดพิเศษจากเชฟ มันเหมือนจริงมากเลย
Wow.
มาลองกันเถอะอืม วิเศษมาก ส่วนเค้กก็เป็นสายรุ้ง หยุดกินไม่ได้แล้ว ทั้งสวยและก็อร่อยมาก ทีนี้ก็มาลองเต่าน้อยกันเถอะ กระดองใหญ่จังเลย ว้าวมีแตงโมสุดโปรดของหนูด้วย แตงโมหวานฉ่ำมากๆหนูพอใจ โอ้นี่คือปลาหมึกเหรอ แต่ว่าทำไมเหนียวจังเลยอะ อ๋ออย่าบอกนะมันคือน้ำลาย เอาล่ะผู้ชนะก็คือคุณย่า โอ้จริงเหรอจ๊ะเย่ สวัสดีเพื่อนๆอย่าบอกนะว่าไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเกม Multi Do Sort นะฉันชอบซูชิและก็โดนัทมากๆเพราะงั้นฉันเลยเล่นมันทุกวันมาเข้าร่วมกับฉันสิ ใช่แล้วต้องสนุกมากแน่ๆ เอาล่ะ แบบทดสอบใหม่ของทุกคนก็คือหุ่นยนต์ ได้เลยจ้ะไมลี่ เอาล่ะ ย่าจะใช้ส้มโอ มันให้พลังงานและวิตามินมากมาย หั่นส้มและจากนั้นก็เลมอนและกีวี โอ้ย่านี่คิดได้เจ๋งจริงๆไม่อยากจะเชื่อเลย จากนั้นก็คั้นน้ำผลไม้ และต่อไปก็ใส่เจลาตินลงไปด้วยและผสมให้เข้ากัน ทีนี้เทน้ำผลไม้ลงในแม่พิมพ์ และเราจะทำเยลลี่ แค่ต้องรอนิดหน่อยเพื่อให้มันเซ็ตตัว ใช่แล้วคุณย่าผมช่วย เควนตินไม่เป็นไรย่าทำได้นะ อืม ผมมีไอเดียดีๆแล้ว ในกระเป๋าเป้ของผมเต็มไปด้วยช็อกโกแลต และผมจะสร้างงานของผมด้วยช็อกโกแลตเป็นหุ่นยนต์ให้น้องสาว แค่เอามาประกอบกัน แต่ว่าชิ้นนี้ผมจะเก็บไว้เอง ใช่แล้วอีกนิดหน่อยก็เสร็จแล้ว นี่ไง ดูสิ คุณย่า ดูสิครับ เจ๋งใช่ไหม โอ้ย ดูสิว่าเชฟทำอะไรอยู่ นี่คือเค้กหุ่นยนต์สุดเจ๋ง เห็นแล้วว่าทุกคนตะลึงไปเลย แต่ว่ายังไม่เสร็จนะ ต้องเพิ่มรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ และทุกอย่างก็จะพร้อม ต้องมีขา มีตา และส่วนล่างด้วย รู้อะไรไหม ฉันตัดสินใจแล้ว มันต้องมีหัวใจ หูและรอยยิ้มที่ร่าเริง เป็นไง ชอบไหม ในความคิดของฉันมันช่างสมบูรณ์แบบ ไม่เลวเก่งมากจ้ะ เยลลี่ของย่าก็พร้อมแล้วเหมือนกัน เอาใส่จาน เท่านี้ก็เสิร์ฟได้แล้ว อะไรกันเนี่ย ทุกคนเก่งมาก สิ่งแรกที่หนูอยากลองก็คือหุ่นยนต์ช็อกโกแลต โอ้ใช่ อืม อร่อยจังเลย ในนี้มีช็อกโกแลตสุดโปรดของหนู ขอบคุณนะคะพี่ชาย หนูพอใจมากๆ หยุดกินไม่ได้แล้ว เออ ไปกันต่อ โอ้โห เยลลี่น่ารักจัง นี่มันคือรสส้ม ส่วนอันนี้ โอ้ย เลมอนเปรี้ยวปรี๊ด ไม่ หนูขอผ่าน เปรี้ยวเกินไป หนูจะไม่กินแล้ว โอ้โห นี่มันคือหุ่นยนต์ที่เป็นเค้ก เหลือเชื่อ อืม อร่อยมากๆ แต่ผู้ชนะก็คือ พี่เควนติน เย้ยูผมตั้งใจมาก เป็นไงชอบตอนนี้ไหม ถ้าอย่างนั้นก็กดไลค์และกด subscribe ช่องของเรา และเธอยังสามารถดาวน์โหลด Multi Do Sort ที่ Google Play และ App Store มาเล่นด้วยกันนะ